เรามาดูอาหารเช้าบุฟเฟ่ที่โรงแรมฮิลตันหัวหิน รีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ในห้องโถงนี้ทั้งหมดเลยเขาจัดอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่นานาชาติไว้เลยนะคะมาดูเคาน์เตอร์นี้ค่ะ มีถ้วยเตรียมไว้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะคะ นี่ค่ะ หม้อข้าวต้ม แล้วก็อันนี้เป็นโจ๊กนะคะ มีเครื่องเคียงมากมาย นี่ค่ะ มีซอส มีขิงพริกไทย นี่ค่ะ เครื่องที่ทานกับข้าวต้มนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นยำไข่เค็ม ด้านโน้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นเย็นตาโฟ ในเครื่องปรุงครบครันนะคะ ทำใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย เห็นไหมคะ น้องกำลังทำอยู่ตรงเนี้ย ใครอยากเพิ่มถั่วงอกเพิ่มอะไรลงไปก็เพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ เส้นต่างๆก็เลือกเอาอยากได้เส้นอะไรแล้วก็ปรุงแบบไหนทำเองค่ะ เดี๋ยวไปดูเคาน์เตอร์ถัดไปนะคะว่ามีอะไรอีก ดูเคาน์เตอร์นี้ค่ะว่าเป็นอะไร อันนี้ เขาบอกเป็น พุดดิ้งขนมปังนะคะ หม้อนี้เป็น น้ำเต้าหู้ แล้วก็มี เครื่องเคียงน้ำเต้าหู้ ใครอยากใส่เครื่องเติมเครื่องลงไปก็เติมนะคะ มีปาท่องโก๋ด้วย น้ำเต้าหู้คู่กับปาท่องโก๋นะคะ หรือใครจะทานกับแยมกับซอสก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไอศครีมรสต่างๆ ทางนี้ อันนี้คือแพนเค้กนะคะ แล้วก็ที่กำลังทำนี่คืออะไรคะ
เป็นโตเกียวค่ะโตเกียวไส้หวานแล้วก็
อ๋อขนมโตเกียวไส้หวาน
แฮมชีส ไส้แฮมชีส
อ๋อ ไส้แฮมชีส อุ๊ย น่าทานนะคะแต่ทำใหม่ๆร้อนๆเลย นะคะ ขนมโตเกียวไส้แฮมชีสนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นวัฟเฟิล เลือกทานเอา แล้วก็เติมความหวานตรงนี้ค่ะ มีนูเทลล่า มีน้ำเชื่อม น้ำผึ้ง เติมเองนะคะ ไปดูด้านโน้นคือเคาน์เตอร์นี้เป็นขนมปังนะคะ เลือกเอาอยากทานอะไร แล้วก็มีเตาปิ้งอยู่ตรงนั้น ก็ปิ้งเองนะคะ เคาน์เตอร์นี้ก็จะเป็นขนมหวานค่ะ เป็นมัฟฟิน นะคะ มัฟฟินแครอท มัฟฟินช็อกโกแลต นี่ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ เลือกทานเอา อยากทานหวานแบบไหน เลือกเอาเลยค่ะ ดูเคาน์เตอร์นี้เป็นผลไม้นะคะ ปอกไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมรับประทาน มีมะนาวเป็นซีกๆไปด้วย มีมะละกอ มะม่วง สับปะรดแตงโม ส้ม ส้มก็ปอกก็แกะไว้เรียบร้อยนะคะ ลำไย นะคะ ก็มีกล้วยด้วยนะคะตอนนี้กล้วยหมดยังไม่ได้เติมค่ะ เดี๋ยวไปดูเคาน์เตอร์อีกถัดไปนะคะว่าเป็นอะไร ด้านนี้ก็จะเป็น ขนมหวานนะคะแต่เขาบอกว่า gluten free นะคะ ถัดมาตรงนี้มีน้ำผึ้งมะละกออบแห้งสับปะรดอบแห้งนะคะ แล้วก็เป็นชีสเป็นครีมชีส พวกนี้ เป็นแฮมเป็นซาลามิ เขาจัดไว้ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์น้ำดื่มแล้วก็นมนะคะ มีนมไขมันต่ำ แล้วก็น้ำดื่มผสมผลไม้หรือผักหรือน้ำหมักกันนะคะ อันนี้น้ำเปล่าน้ำเย็น ตรงนี้ก็เป็นน้ำส้ม นะคะ น้ำส้มน้ำแอปเปิ้ลน้ำพันช์ นะคะ จัดไว้เคาน์เตอร์นี้เป็นอะไรเป็นโยเกิร์ตนะคะแล้วก็มี fruit salad เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ คอนเฟลกเมล็ดธัญพืชเขาก็เตรียมไว้ตรงนี้ค่ะ มีถ้วยมีช้อนเตรียมไว้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นเมล็ดธัญพืชต่างๆ ใครอยากผสมลงไปก็เติมลงไปเลยค่ะ มาดูเคาน์เตอร์นี้นะคะเขาเตรียมจานใบใหญ่ไว้เลย อันนี้เป็น เบคอนนะคะ อันนี้เบคอนสุก อันนี้เบคอนกรอบแบบอเมริกันหรือเขามีสองสไตล์นะคะ อันแรกนี้คือ เบคอนสุก อันนี้คือเบคอนกรอบ สไตล์อเมริกันนะคะส่วนไข่ต้มเนี่ยมี3ชนิด ชอบสุกแบบไหนต้ม4นาที6นาที10นาทีนะคะ แบบนิ่มแบบปานกลางแล้วก็แบบแข็งนะคะตัวเคาน์เตอร์นี้เป็นสลัดนะคะสลัดรวมใครอยากทานอะไรบ้างก็ตักเองตักใส่จาน เติมเองนะคะอยากใส่อะไรลงไปบ้าง แล้วก็จัดไว้เยอะเลยค่ะ เลือกเอานะคะ ฝั่งเนี้ย แล้วก็จะมีน้ำสลัดชนิดต่างๆเตรียมไว้ นะคะ ดูเคาน์เตอร์นี้เป็น Asian Station นะคะ อาหารเอเชียนี่แหละค่ะ อันนี้คือขนมจีบกุ้ง มีป้ายเขียนบอกนะคะ ไปค่ะ ขนมจีบกุ้ง อันถัดมาเป็นอะไร เป็นซาลาเปาไส้ครีมนะคะ ไปค่ะ ซาลาเปาไส้ครีม มาเป็นอะไรเนี่ย แกงเขียวหวานไก่นะคะนะคะ ทำไว้ มาดูหม้อถัดไปนะคะว่าเป็นอะไร หม้อถัดไปเขาบอกว่า เป็น ปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะคะนะคะ อันนี้คือ ผัดฟักทองใส่ไข่ ถัดมาเป็นผัดหมี่ใส่ไข่เส้นหมี่เลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดรถไฟหัวหิน <laughs> แล้วมีพริกน้ำปลาด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้าว เป็นข้าว ข้าวอะไรเนี่ย เขาบอกว่าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นข้าวขาว นะคะอันนี้สถานีอาหารเอเชียนะคะอาหารไทยแหละค่ะมาดูอาหารที่เคาน์เตอร์นี้นะคะ มีซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้วก็ซอสต่างๆอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นมันฝรั่งทอด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อุ๊ยอันนี้ โอ้ดูค่ะ gluten free มะเขือเทศผัดมะเขือม่วงโหระพา ว้าวน่าทานมากไม่เคยทานเลยอย่างเนี้ยนะคะ ดูเขาทำไว้หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ อันนี้คือ gluten free ถั่วตุ๋นรวมนะคะ อันนี้คือไส้กรอกหมูแล้วก็แฮม อันนี้เป็นไส้กรอกไก่ นะคะ ตรงนี้เป็นสถานีไข่ สั่งทำร้อนๆเลยนะคะ ไข่เจียว เลือกอะไรว่าจะใส่เครื่องใส่อะไรบ้าง นี่ค่ะไข่ดาวก็มีไข่สดๆจากฟาร์ม <laughs> นี่ค่ะด้านนี้ เป็นไข่ชนิดต่างๆก็ทำเตรียมไว้ละนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นไข่ต้มเป็นเบคอนนะคะ